อ๋อ รู้สึกเหมือน hungry กูอยากจะสั่ง Grab เพราะรู้จะกับฝรั่งกี้ไม่เอาอาหารไม่สั่งละ มึงน่าจะ crunchy เดี๋ยวโดนประหารมาผัดละกูอ่ะรสจัดเหมือนมะลาฟังกี้มึงจืดแบบผักสลัดนะ ปล่อยให้ท้องกูว่างวันนี้กูพร้อมมาแดกวิสกูแดกมึงแบบละเกะละกะกระเด็นกระดองไปแปดทิศทำให้มึงกรี๊ดแหลกมึงเจ็บปวดแบบแสบชิปกูแดกมึงแบบกิดพีชแหลกกูโคตรจะแสบกูแอบคิดบางทีกูนุ่มนิ่มเหมือนซาลาเปาเมื่อคืนกูนั่งแต่งลายกูนั่งแต่งผักกะเพราสงสัยมึงนอนไม่หลับกระวนกระวายจะขอบตาเทามาส่งดิลิเวอรี่ส่งให้ถึงที่มึงออกมาเอาดิเฮ้ยมึงออกมาเอาดิ
โอ้
ส่งให้ถึงที่ไม่ว่าวิสกี้หรือว่าพิซซ่า chicken crispy เอาไปชิดหน้าอยากกินฟอกกี้คอฟฟี่หรือว่าพาสต้าก็อร่อยดีนะแต่ว่าพี่อยากกินวิสบ้างอะ flow กูกรอบอร่อยดีเหมือนกับข้าวเกรียบเจอวิสเขาบอกกระจอกเจอ ABC บอกอ้าวเชียบแล้วกูก็ใช้ตะเกียบมาคีบมึงออกปะโถไอ้น้องไอ้วิทยังฟิตไม่พอเพราะมึงกระดูดแต่มาโบโลแล้วมึงก็เลี้ยงอะโวคาโดสปาเกตตี้คาโบนาร่ามึงแดกจนเกลี้ยงพร้อมกับนาโชทาโก้แมคโดนัลด์จนเกลี้ยงเป๊ปซี่โคคาโคล่ามึงแดกจนเพียบสุดท้ายมึงเป็นนอนเงียบๆมึงเป็นโคโรนาตายว่ะ เฮ้ย โอ้
ยังมีเวลาเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
อ่ะ ฟรีสไตล์
10 9 8
ทั้งน้องแล้วก็ทั้งพี่เราเซียนเล็กเรา
7 6
run หมด
5
skill มึงเล็กไปกูแดกหนึ่งคำหมด
3 2
เออทุกคนมาจากทุกที่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันหมดแต่ว่าวันนี้มึงโดนกูบดขยี้เละเหมือนมันบดว่ะ
1 โอเคหมดเวลาหมดเวลา
Yeah.
ว้าว อ่ะ กูปรุงรามเหมือนกับผัดไทยทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งเด็ดทั้งหวานทำให้มึงจับใจถ้าเกิดตะกี้มึงได้แค่นี้ก็จะไปกลับไป ฮะน้องเยอะไปปรับไปถ้าเกิดมึงยังไม่ปรับหรืออยากโดนสับสับสับให้เละเหมือนผักดีถ้าเกิดเมื่อกี้มึงจะไอสัตว์ที่แท้มึงเหม็นมันผักชีวันนี้จะกินสเต็กกูโคตรจะเป๊ะแต่มึงยังอัปปีมึงมาเป็นบ่อยที่บ้านกูกินแพนเค้กมาลาเสลับทีดิมึงพูดอะไรนะกูไม่ได้ยิน มึงเป็นอะไรนะเป็นไอศครีมถ้ามึงละลายนะกูพระอาทิตย์ กูมา speed ละลายมันชีสอยากกินคะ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 ข้าวคุกกะปิมันก็คงไม่แปลกที่กูทำมึงสุดอะเดแดกเด็กต่ำกว่า18เหรอ คะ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 ข้าวคุกอะเด อ่ะฮะ ห้าวกันใหญ่ ตอนนี้โคตรมันเหมือนกับข้าวมันไก่ดกเหล้าแดกข้าวจนขี้แตกมึงเหมือนกับเครื่องเทศส้มตำมึงโดนกูยำแล้วก็ขยี้แหลกกูเป็นน้ำมึงน้ำมันเราไม่เข้ากันเหมือนกับฟ้าแล้วก็ควันมองแล้วเศร้าจังถ้าเกิดจะเข้ากันกูต้องข้าวเหนียวมึงหมูปิ้งระวังแล้วกันเพราะโฟลกูทำให้หนูเสียวจนหนูดิ้นอ่ะ เอ้ย อ่าอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวพี่จะปอกเผื่อด้วยอยากเจอวิสฝรั่งกี้มันง่ายเหมือนปอกเปลือกกล้วยถ้าไม่คิดจะฟังพี่เอาหน้าจุ่มหม้อซุกี้ทั้งซูชิและชาบูกูจะจุ่มแม่งทุกที่ทั้งน้องๆและพวกพี่ออกไปที่พวกแขกจะเสียบกูเป็นนมมึงคุกกี้มึงโดนกูปุ๊บมึงแตกละเอียด
ไอ้เหี้ยไม่ต้องรับแล้ว ข้าวกัน
ไปหาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกินดีกว่าจังหวะเนี้ย
ปิดเลยปิดเลย ไปแดกข้าวกันทุกคน